สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับช่อง YouTube Channel ของสวนเกษตรป้ามะลินะครับวันนี้เราก็พามาดูนะครับหลังจากที่ไม่ได้ มีการอัปโหลดวิดีโอนานเลยวันนี้พามาชมนิดนึงครับความก้าวหน้าของสวนเกษตรป้ามะลิทางด้านการขยายพันธุ์มะนาวโห่หวานสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เร่งผลิตนะครับให้ ท่านผู้ที่สนใจนะครับช่วงนี้กำลังเริ่มออกดอกแล้วครับเริ่มออกดอกนะครับแล้วก็เริ่มติดนะฮะนี่เห็นไหมฮะเริ่มออกดอกแล้วก็ติดผลนะครับช่วงนี้มีแล้วนะครับอันนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะมีเกือบทุกต้นครับทุกต้นนะครับตอนนี้อาจจะไม่ได้เห็นสีแดงแต่เดี๋ยวจะมีสีแดงให้ดูเหมือนกันนะฮะช่วงนี้เป็นสีเขียวให้หมดแล้วอาจจะดูยากนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงทดลองของสวนเกษตรป้ามะลินะครับอันนี้ก็ทำไว้ปลูกไว้ในกระถางนะครับไว้สำหรับเอากิ่งพันธุ์ครับแต่ละต้นนั้นส่วนใหญ่แล้วก็กำลังจะมีลูกนะครับแต่กิ่งนี้เราจะเลี้ยงไว้ให้สมบูรณ์นะครับเพื่อที่จะเอากิ่งพันธุ์นี้ไปเสียบให้กับลูกค้านะครับที่สนใจต่อไปนะครับนี่ก็เป็นมีกับทุกต้นนะครับบางทีท่านอาจจะไม่เห็นเพราะว่าลูกนั้นมันจะสีเขียวกลมกลืนแต่สุกแล้วก็จะเป็นลักษณะก็เป็นสี เหมือนแอปเปิลฟูจิฮะสีชมพูเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับมีหลายนะครับตอนนี้กำลังติดลูกกันนะครับ นี่ก็มีหลายแปลงมี3แปลง4แปลงนะครับแปลงนี้เป็นแปลงสาธิตนะครับซึ่งปลูกไว้ให้กับลูกค้าที่สนใจว่าเราปลูกในกระถางนะครับในกระถางเขาเรียกว่ากระถางปี๊บนะครับหรือดินประมาณไม่ถึงปี๊บดีนะถังประมาณ12เซนหรือ1ฟุตนะครับแต่ละต้นนั้นก็จะมีลูกกันอย่างนี้นะครับบางท่านนี่นะลูกห้อยเลยนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นแปลงสาธิตที่ปลูกให้กับลูกค้าที่สนใจนะครับอันนี้เนี่ยลูกใหญ่มากเลยนะครับนี่นะครับดูหัวนิ้วโป้ผมนะครับนี่นะฮะใหญ่กว่าแม่โป้อีกนะครับอันนี้ก็เป็นแปลงหนึ่งนะครับซึ่ง ปลูกไว้สำหรับเอากิ่งพันธุ์นะครับตอนนี้กำลังออกดอกเห็นไหมครับดอกเขานี่จะหอมมากนะโดยกลางคืนเนี่ยหอมกลิ่นฟุ้งไปไกลเลยครับนะครับหอมนะครับตอนนี้กำลังออกดอกกันนะครับแล้วก็ติดผลนะที่ผม บอกท่านผู้ชมแล้วครับว่าออกทั้งปีครับนะครับตรงนี้นะครับอันนี้ <coughs> นะครับตรงนู้นก็มีอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่กำลังออกเห็นไหมครับ นะครับเห็นกันดูกันไกลๆเขียวๆนะครับอันนี้ก็เป็นแปลงแรกนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมแปลงที่2ต่อครับ ครับเราก็มาพามาชมแปลงที่2นะครับก็ปลูกในกระถางนะครับจะเห็นว่าต้นนี้ ลูกเต็มต้นเลยนะครับอันนี้เก็บไม่ทันแห้งก็มีที่เป็นดอกก็มีนะฮะที่กำลังเป็นเขียวๆก็มีนะครับทรงพุ่มเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับนะฮะสวยครับเป็นพุ่มสวยมีลูกเต็มเลยครับ นะครับบางคนบอกว่าซื้อไปปลูกแล้วจะมีลูกไหมครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะดูตัวนี้ก่อนนะฮะอันนี้มีทั้งกำลังเป็นลูกนะครับกำลังเป็นดอกนะครับแล้วเป็นผลแดงๆแล้วก็มีนะครับแต่ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับก็แต่ก็มีให้ชมมันเพราะมันเยอะมากครับผมครับอันนี้ครับกำลังติดดอกใหม่เห็นไหมครับ กำลังติดดอกใหม่นะครับแล้วก็มีเป็น เป็นผลแล้วนะครับเป็นผลสีแดงแต่ช่วงนี้ผลยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะพามาดูนะนี่กำลังเป็นดอกเยอะแยะมากมายเลยครับ อันนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับแปลงที่2ซึ่งผมกำลังพาท่านผู้ชมนั้นมาชมนะครับมาดูครับอันนี้นะขนาดออกนอกฤดูนะครับเห็นไหมครับสวยไหมครับ นะครับนี่อาจจะให้เห็นท่านชัดมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ครับคือผลมะนาวโห่หวานสายพันธุ์ญี่ปุ่นของสวนเกษตรป้ามะลิเรานะครับ เห็นไหมครับลูกใหญ่ๆสวยๆกันแบบนี้เลยนะครับนี่ครับแล้วก็มีนะครับมีลูกติดกันปุนี่อันนี้ในกระถางเล็กนะครับกระถางประมาณ8นิ้วนะครับนี่ครับกระถางเล็กๆนะครับ8นิ้วนะครับเห็นไหมฮะออกลูกในกระถางนะครับท่านครับเห็นไหมฮะนี่ฮะนี่ซูมให้ดูใกล้ๆนี่อยู่ในกระถางขนาด8นิ้วนะครับ ก็มีลูกให้ชมกันแบบนี้นะครับ นี่กระถางเล็กๆอย่างนี้มีลูกหมดครับเนี่ยนะมีลูกกำลังเขียวนะครับ มีหมดนะครับนี่ครับนี่ก็เป็นแปลงหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นแปลงที่2นะครับซึ่งก็มีลูกเป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นแปลงสาธิตปลูกให้ดูกันเลยนะครับจากเมื่อกี้กระถาง12นิ้วมานี่กระถาง8นิ้วนะครับก็มีลูกนะครับทรงพุ่มเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะพากันไปชมต่อนะครับหลังนี้นะครับเห็นไหมครับว่ามีออกดอกทั้งปีมีทั้งดอกมีทั้งลูกเล็กมีทั้งลูกสุกนะครับถ้าใครสั่งซื้อมาช่วงที่มีลูกสุกแบบนี้เราก็จะส่งให้ท่านด้วยนะครับท่านได้ชิมกันเลยนะครับว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะครับ ครับอันนี้ก็พามาชมกันอีกแปลงหนึ่งนะครับเห็นไหมอันนี้พามาดูทรงพุ่มนะครับปลูกในกระถาง12นิ้วนะครับโอ้โหมันติดดินนะครับเลยต้องเอากระถางนี่เทินนะครับเพื่อให้ต้นเนี้ยสูงนิดนึงนะครับเพราะมีลูกเนี่ยเต็มไปหมดแล้วครับเห็นไหมลูกนี้ฮะอันนี้กำลังเป็นดอกนะครับอันนี้ออกดอกกำลังเล็กๆดอกบานนะครับแล้วก็เป็นลูกแล้วนะครับนะครับที่เป็นสุกแล้วก็มีนะนี่กำลังเริ่มนะครับนี่เมื่อกี้เห็นให้ลูกสุกแดงๆนะครับอันนี้เริ่มสุกเห็นไหมฮะเหมือนลูกท้อลูกบ๊วยเลยนะครับส่วนในต้นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมพามาดูอาจจะไกลนิดนึงโหนะครับอันนี้เห็นไหมครับท่านนะครับอันนี้ สุกแล้วนะครับ สุกแล้วจะเป็นประมาณนี้นะครับลูกเหมือนลูกท้อลูกบ๊วยลูกกันใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ ในต้นนึงก็จะมีทั้งกำลังเป็นดอกนะครับดอกบานนะครับดอกตูมนะครับมีหมดนะครับเอาอันนี้ผมพามาชมนะครับท่านครับ ท่านที่สอบถามกันมานะครับอันนี้ผมปลูกในกระถาง8นิ้วเมื่อกี้10นิ้วนะฮะอันนี้ปลูกในกระถาง8นิ้วนะครับโอ้โหต้องนั่งถ่ายกันเลยนะครับนี่ฮะกำลังเป็นดอกเห็นไหมครับท่านครับนี่ในกระถาง8นิ้วถ้าท่านใครสนใจนะครับคือก่อนหน้านี้ผมจะจำหน่ายเฉพาะในถุงดำแบบนี้ท่านผู้ชมก็สงสัยว่าอยากได้เป็นประเภทเป็นต้นมีดอกมีลูกหรือได้ไหมมีครับถ้าใครสนใจสั่งเข้ามานะครับเพราะแต่ว่าราคาต้องคุยกันนี่กับมีหลายไซส์หลายขนาดนะครับเนาะแล้วก็ตามมีตามจำนวนกิ่งนะครับตามขนาดของไซส์ถังนะครับ แล้วก็ค่าขนส่งมันก็จะมากนิดนึงนะครับนะครับมีให้เนี่ยปลูกในกระถางนะฮะท่านดูครับ ผมอยากจะบอกว่าคืบเดียวนะฮะสูงจากพื้นคืบเดียวนั้นมีลูกแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับนะครับอันนี้นะครับอยู่ในนะครับ มีหมดฮะนี่กระถางเล็กนะครับอันนี้กระถางประมาณ6นิ้วเองนะครับนี่มีหมดนะฮะอันนี้ถุงนี้อยู่ในถุงดำนะครับนี่ฮะอยู่ในถุงดำท่านเห็นไหมครับออกดอกแล้วครับนะครับอยู่ในถุงดำก็ออกดอกนะครับถ้าเขาสมบูรณ์เต็มที่นะครับอันนี้ก็สำหรับ บริเวณนี้นะครับท่านผู้ใดสนใจนี่ สั่งเข้ามาได้นะครับที่สวนเกษตรป้ามะลินะครับ 0846141714 หรือจะทักเฟซทางไลน์ก็ได้นะครับเฟซก็เพจสวนเกษตรป้ามะลิทางไลน์ก็ ID ไลน์ก็ 0846141714 นะครับสำหรับวันนี้ก็คง นำเสนอเพียงเท่านี้แล้วจะนำความก้าวหน้ามาให้กับท่านผู้ชมได้ติดตามในตอนต่อไปนะครับขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ